หมึกนึ่งมะนาวค่ะ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับความอร่อยค่ะ ทำกินเองได้ง่ายๆเลย ไม่ต้องไปทานที่ร้านอาหารค่ะ วัตถุดิบก็มีตามที่ขึ้นหน้าจอ ถ้าใครจดไม่ทันก็แชร์คลิปเก็บไว้ดูได้นะคะ ทำน้ำราดกันก่อนเลย รากผักชี ข่า ตามด้วยกระเทียมค่ะ เราจะปั่นสามอย่างนี้ก่อนนะคะ วันนี้ได้เครื่องปั่นตัวใหม่มาอีกแล้วค่ะ ใบมีดคม เสียงเงียบดีค่ะ ละเอียดดีแล้วก็ใส่พริกขี้หนูสวน ตามด้วยพริกจินดา ปั่นปื๊ดปื๊ดแค่ สองสาม ทีก็ละเอียดค่ะ ใช้ได้ดีเลยทีเดียว เนี่ยค่ะ ปั่นพริกกระเทียมเล็กๆน้อยๆไม่ต้องใช้เครื่องใหญ่นะคะ ปรุงด้วยน้ำมะนาว สามช้อนโต๊ะ น้ำปลา สองช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ คนให้ละลายดีแล้วชิมค่ะ แม่บ้านจะเพิ่มน้ำปลาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ เป็นน้ำปลาสามช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวสามช้อนโต๊ะนะคะ คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดี กลืนน้ำลายแล้วนะคะ แซ่บ วันนี้ได้ปลาหมึกกล้วยมาค่ะ ควักหมึกออกทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ในท้อง เคล็ดลับแรกของเมนูนี้คือ ปลาหมึกต้องสดค่ะ นำมาบั้งนะคะ เนี่ยค่ะ ปลาหมึกสดบั้งก็จะดังกรึบๆเลยนะคะ เวลารับประทานก็จะกรุบกรอบสู้ฟันดีค่ะ ไม่เหนียวค่ะ ปลาหมึกต้องซื้อในแหล่งที่เป็นตลาดที่ใกล้ทะเลค่ะ เลือกตาใสๆตัวใสๆนะคะ เตรียมนึ่งค่ะ วางผักกะหล่ำปีที่หั่นฝอยลงไป ตามด้วย ใบผักชี ใบคึ่นช่าย เสร็จแล้วนำปลาหมึกของเราวางลงค่ะ ปลาหมึกของแม่บ้านสดมากเลยนะคะ พ่อบ้านออกทะเลกับเพื่อนๆ ตกปลาไม่ได้แต่ได้ปลาหมึกกลับบ้านมาค่ะ ปลาหมึกที่สดสังเกตว่าผิวหนังเขาจะยังไม่ลอกออกนะคะ ลายยังสวยอยู่เลย น้ำราดหมึกนึ่งมะนาวนะคะ แซ่บมากๆ ตักราดเลยนะคะ แล้วก็แบ่งไว้ส่วนหนึ่งสำหรับราดตอนที่สุกแล้วค่ะ โรยใบผักชี ใบคึ่นช่าย นำขึ้นนึ่งไฟแรง สิบนาทีค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ แล้วนำน้ำราดอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วโรยด้วยกระเทียม มะนาวฝาน ตกแต่งให้สวยงามค่ะ จานนี้ทานที่ร้านหลายตังเลยนะคะ ไฟนี่เราปิดแล้วค่ะ ความร้อนยังอยู่ ปิดฝาอบให้ผักสลดค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ หมึกนึ่งมะนาว เดี๋ยวเรามาลองชิมด้วยกันค่ะ อืม กลืนน้ำลายเลยนะคะ น่ากินสุดๆ อร่อยมากค่ะ รสชาติกลมกล่อมพอดี แซ่บ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ